ดูนะคะ ดูนะคะเพื่อน วันนี้เริ่มบานแล้วนะคะ แล้วพรุ่งนี้ก็จะบานมากกว่าเดิมนะคะ เนี่ยนะคะ วันนี้เช้าอีกวันนะคะ บานมากเลยอะ จะลองดมดูนะคะ หอมหรือเปล่านะ ก็ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่นะคะ
สวย
มาดูข่านะคะเพื่อนนกตัดต้นเก่าเขาทิ้งนะคะ เพราะว่าใบเขาจะใบไหม้นะคะ คล้ายกับไม่ค่อยสมบูรณ์นะ นกก็เลยตัดทิ้ง แต่ดูเขาเกิดนะคะเพื่อน เกิดเยอะมาก เกิดใหม่เยอะมาก ใครไม่มีข่ามานะ มาเอาบ้านนก เดี๋ยวนกขุดให้นะคะ เนี่ย ขุดแบ่งไปนี่ โอ้ ได้เยอะมาก กินทั้งปีแบบ ถ้าทั้งหมดนี่ใส่กิน <laughs> ไม่ทราบจะบอกว่ากี่ปีแน่นะ ดูนะเนี่ย งอกใหม่ โอ้ เต็มไปหมดเลยเนี่ย นะคะ คือที่อยู่ใต้ดินอีกไม่รู้เท่าไหร่นะคะเนี่ย กำลังเตรียมงอกขึ้นมานะ อะไรจะขนาดนั้น ไม่อดเลยนะเนี่ย ไม่อดเลย เยอะมาก นี่ก็อีกหน่อนึงนะเนี่ย โอ้ยเยอะค่ะ นกว่าอยู่ข้างล่างนี่เยอะมากเลยค่ะ มานะคะเพื่อน ถ้าใครไม่มีข่านะ นกให้ฟรีเลยค่ะ ไม่เก็บตังค่ะ โอเคนะคะ เนี่ย กระเพราก็เยอะมากค่ะ เยอะ อ๋อ ขึ้นกินไม่หวัดไม่ไหวเลยค่ะกะเพรานะ เวลาไม่มีนี่รู้สึกจะอยากจะกินมาก แต่พอเวลามีนี่ไม่นึกอยากค่ะ น้อยมากที่จะกินกะเพรานะ <laughs> เป็นสัจธรรมค่ะ ไม่อดไม่อยาก ยิ่งอดยิ่งอยาก อันนี้ก็มาอัปเดต ใบสะระแหน่นะคะ แปลงสะระแหน่นี่ ปลูกทิ้งไว้นี่ไม่ทราบกี่ปีแล้วนะคะเนี่ย ถ้าไม่ใช่ฤดูของเขาเขาก็จะแห้งนะ พอฤดูของเขาเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่นะ เริ่มสวยนะตอนนี้นะคะ ใบกุ้ยช่ายเหมือนกันนะคะ เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มงามนะคะ เริ่มงามนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ไม่อดไม่อยากนะคะ ส่วนสำหรับตะไคร้นะ ก็ไม่ค่อยงามนะคะ ใบไหม้ แต่คงไม่ใช่ฤดูของเขานะ แต่นกก็นี่ก็ไม่อดค่ะ เยอะมากกินไม่หวัดไม่ไหว นกตัดไปแล้วหั่นใส่ตู้เย็นไว้นะคะเพื่อนใส่ช่องฟรีซไว้ เวลาจะทำอาหารก็ออกมาทำนะคะ แต่ก็เยอะจัดค่ะ คือทานสดๆก็ได้ มาตัดจากต้นก็ได้นะ มาดูกุหลาบนะคะ ตอนนี้บานเยอะมากเลยค่ะ ฤดูนี้เป็นฤดูของกุหลาบนะคะ กุหลาบที่ไหนทุกที่นะคะ บานเต็มไปหมดนะคะ แต่กุหลาบต้นนี้เขาจะดอกซ้อนนะคะ กุหลาบซ้อนสวยมากนะคะ คือแล้วทนมากค่ะเพื่อนทนค่ะ อยู่ได้หลายวันมากเลยนะคะ ชอบค่ะนกชอบกุหลาบ เพื่อนๆก็คงชอบเหมือนกันนะคะ อันนี้ค่ะ ใบมะกรูด ปลูกใส่กระถางนะคะเพื่อนเนี่ย ไม่ทราบกี่ปีแล้วนะคะเนี่ย ทนมากนะคะ แต่นกจะไม่ให้เข้าสูงนะคะ ก็ตัดเรื่อยๆนะคะ เนี่ย จะคอยดูว่าลูกเขาเนี่ยจะอยู่ทนแค่ไหนนะคะ จะร่วงไหมนะคะเขาติดลูกนะคะเพื่อน แต่ก็มีร่วงไปบ้างแล้วนะ คอยดูค่ะ โอเคนะ